สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ อันนี้คือต้นเมล็ดของต้นจันผานะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมเพาะขึ้นแล้วนะคะ1 เดือนเต็มๆนะคะ ตอนนี้ขึ้นมากำลังสวยนะคะนี่ค่ะ กำลังสวยกำลังน่ารักเลยนะคะ ต้องรอให้โตก่อนถึงจะแยกเนาะ มีหน่อเล็กๆขาวๆขึ้นมาใหม่ๆด้วย อันนี้ก็เป็นที่ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็จะดูว่าต้นจันผาของจังหวัดชลบุรีกับ ต้นจันผาของระยอง ลักษณะจะคล้ายกันหรือเปล่า เหมือนกันไหม เพราะว่าของที่บ้านไร่วังพยอมนี้ใบจะใหญ่นะคะ ต้นใหญ่กิ่งก้านใหญ่สูงเท่ากับตึก2 ชั้นนะคะ2 ชั้น 3 ชั้นเลยนะคะ แต่ที่มาแต่จังหวัดระยอง อันนี้ก็ คุณป้าบอกว่า ต้นไม่สูงเท่าไหร่ แต่มีดอก ทีนี้ก็เอาไปให้เพื่อนดูเขาบอกว่าทำไมโคนใหญ่ เหมือนกับแส้ม้าเลย อันนี้ก็ บ้านไร่วังพยองก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไม่ใช่แส้ม้าแน่นอนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ต้นอโศกอินเดียนะคะ เพิ่งจะ แตกหน่อขึ้นมาหน่อเดียวเองนะคะ ก็เป็นไม้ที่เพาะยากนะคะ หรือว่าเมล็ดเขาจะไม่สมบูรณ์แต่เห็นมา1 ต้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมานี่แล้วนะคะ1 ต้นที่เห็นชัดๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นออมลายกระหนกนะคะ นี่ค่ะ ที่น้าเล็กให้มานะคะ จากช่องน้าเล็กกิตนัยชาแนลนะคะ นี่ค่ะ ก็งามๆแล้วนะคะ เรียกว่าสมบูรณ์แล้วนะคะ ทอดยอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ สามารถหาหลักเกียมให้เขาเกาะได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือออมลายกระหนกของช่องน้าเล็กกิตนัยชาแนลนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นโบตันนะคะ แตกยอด หรือเรียกยอดหรือเรียกใบดี นี่ค่ะ เขาแตกขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แตกสองหูเหมือนหูกระต่ายเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้เริ่มตุ่มๆนะคะ อันนี้ไม่แตกนะคะ ส่วนอันนี้ก็ไม่แตกเหมือนกันนะคะ แต่รากเขามีข้างบนนี้น่าจะเอาวางเบเบกับดินน่าจะได้เนาะ หรือไงต้องรอดูเขาต่อไปนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เน่าเสียหายนะคะ แต่เขาแตก กิ่งก้านมาใหม่หมดเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหน้าทึ่งหน้าพึงพอใจนะคะ ว่านมหาเสน่ห์นะคะ ของช่องนาเล็กกิตนายชาแนลนะคะนี่ค่ะ แตกหน่อเพียบเลยนะคะ ทั้งสองกระถางเลยนะคะนี่ค่ะ ทั้งสองกระถางเลยนะคะ1 2 3 4กระถางนี้ได้4หน่อใหม่5หน่อนะคะ นี่ค่ะนี่4นี่อีกเป็น5หน่อนะคะ ส่วนกระถางนี้1 1 2 3ขึ้นมาใหม่อีก3หน่อนะคะ หลังจากที่ได้รับมานะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นว่าน มหาเสน่ห์หรือว่า ว่าน ดอกทองเขมรนะคะนี่ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นดอกกันนะคะว่าจะมีหรือไม่มีนะคะ ก็ฝนตกแบบนี้น่า เอาไปปลูกในสวนคุณตานะคะแต่ก็กลัวหายเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นผีเสื้อราตรีนะคะนี่ค่ะ ฝนตกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ดอกห้อยหมดเลยนะคะพุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับผีเสื้อราตรีนะคะ เศรษฐีแพรทองก็ยังอยู่สุขสบายดีนะคะยังเจริญงอกงามดีนะคะ สำหรับ เศรษฐีแพรทองที่น้าเล็กส่งมาให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น สับปะรดสีนะคะของน้าเล็กนะคะเขามีชื่อเฉพาะตัวของเขาอีกนะคะแต่จำไม่ได้นะคะ ว่าเขาชื่ออะไร ก็แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะว้าว แตกหน่อแล้วด้วย โห ของน้าเล็กให้มาแตกหน่อขึ้นมาหน่อหนึ่งแล้วนี่ ว้าวดีว้าวนี่ก็แตกหน่อโอ้โห ดีจังเลย อันนี้ก็แตกหน่อแต่มีอะไรลักกินไวไปสักนิดนึงแหละ นี่ได้มาหน่อหนึ่งแล้ว โอ้โหดีใจดีใจดีใจมากแล้วก็สวยมากๆเลยขอบคุณน้าเล็กนะคะช่องกิตนายชาแนลนะคะ ถ้าใครสนใจต้นไม้สวยๆนะคะ ลองติดต่อเข้าไปที่ช่องน้าเล็กกิตนายชาแนลได้นะคะ คุณหมอใจดีนะคะ มีการแบ่งปันนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ